ครับผมสวัสดีครับ ผมร้านส้มตํา แม่หมูตกครกครับผมอ่าเป็นไหนมีผู้ ดีใจหรือมีผู้เสียใจบ่ครับผมอ่า พ่อหมูกับ เลขกะคือว่าเนาะพ่อหมูกับเลขคำนวณพ่อหมูคือตัดไปบ่เข้าเนาะ มาเข้าเลขฝันคักฝันแน่ครับที่ผมว่าเอารถเก๋งไปจำซื้อพุ่นละ <laughs> ซั่นเออคือฝันคักฝันแน่เลยฝันว่าแม่ตะเคียนกับกุมารทองสิตกน้ำครับมีผู้ใดซื้อน้ำพ่อหมูบ่พ่อหมูก็ได้ฮอดแปดสี่สี่แปดเก้าสี่สี่เก้าเก้าเก้าพ่อหมูเล่นเบิดเลยครับผมทั้งเล่นเลขคำนวณเล่นหนักคือกันเลขพวกนี้ก็ได้เนาะแม่หมูดีใจเต้นอยู่ดงๆอยู่นี่ครับผมอืมหากบวกลบคูณหารออกแล้วก็บ่ได้หลายหรอกครับเอ้ยใส่หนี้เก่าแน่นี่เหลืออยู่ประมาณเก้าครับอืมเก้าสิบห้าว่าซั่นงวดนี้ว่าได้เก้าหมื่นห้าว่าซั่นครับแล้ว
เก้าล้านห้า
อืมงวดหน้าเทียบไปซื้ออีก <laughs> หากแล้วเหลือเก้าหมื่นห้าครับงวดนี้ก็ซื้อเบิดหลายครับบ่แม่นว่าเบิดคือ มักแห้งพอหมูมักคือมักความฝันนั่นแหละครับไอ้ มักเก่าแห้งพอหมูก็เลยไปจับลอตเตอรี่มา ครับสามสิบสี่สิบใบคิดว่าท่านผู้ชมคิดว่า เลขความฝันเนาะเอาน้ำมุ่นหาดคิดว่าแดงจึงคืงครับผมจนพ่อหมูคนลุกเฮ็ดยามใดก็ได้คิดว่าพ่อหมูมักแห้งบ่แห้งครับอยู่ได้นี่ สิเป็นหลักเก้าเบิดที่พ่อหมูเฮ็ดครับผมอืมสิเป็นหลักเก้าเบิดมีเก้าหยังแน่เนาะท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะเออแม่หมูบรรยายแน่มีเก้าหยังแน่อืม
เก้าเก้าเก้าเจ็ด เก้าสามเก้าเก้า หกเก้าเก้าสาม
ใบมัน
สี่เก้า
ใบมันซ้อนกันแน่ครับแต่ว่าให้เบิ่งเป็นไปละลายไปครับผม
หกเก้าเก้าสี่ เก้าหกเก้าสี่ เก้าเก้า เก้าหกมีแต่เก้าหกเก้าเก้าเก้าสี่
หลายครับมันซ้อน
ยังบ่ทันได้ตรวจอยู่ค่ะคุณผู้ชม
ครับยังบ่ได้ตรวจอยู่ครับมันซ้อนกันหลายครับพ่อหมูไปกวดลักเก้ามาเบิดพ่อหมูฝันคักกันนะครับผม
มักแห้งมักเก่าว่าเก่าสิมาหลายโตว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม
เก้าเก้าสามก็สิบ่มีอยู่บ่
เก้าเก้าสามหม้องใดบุเห็นมีอยู่แต่ว่าหั้นจักอยู่ไส
ครับมีอยู่แต่ว่าเออ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
ครับรางวัลข้างเคียงครับยังบ่ได้ตรวจอยู่ <laughs> พ่อหมูก็เออมักแห้งแต่ว่าพ่อท่านผู้ชมล่ะเป็นไงครับมีผู้เข้าบ่คือบ่เข้าพ่อหมูก็บ่รู้นะพ่อหมูก็อยากให้ถูกทุกคนล่ะที่พ่อหมูเฮ็ดออกมาเนาะอันเลขความฝันหมู่นี้ก็ได้เออ เก้าเห็นบ่ครับเก้าเก้าสามเบิ่งทางหน้าเนาะครับเนาะ เก้าเก้าสาม <laughs> ครับมันข้างเคียงกันบ่ มันสิผิดแต่ตัวหน้า <laughs> เจ็ดเจ็ดหกอันนั้นอันนี้เจ็ดห้าเจ็ด
ออนซอนเก่าหลายค่ะคุณผู้ชมมักแรง
ครับผมเก้าเล่นลักเก้าอย่างเดียวครับพ่อหมูเล่นอยู่นี่ก็คือท่านผู้ชม ก็คือเลขคำนวณพ่อหมูก็เล่นคือกันเลขความฝันพ่อหมูเล่นนะครับแล้วก็ไปเนี่ยอืม
โชว์ได้แต่ลอตเตอรี่เด้อค่ะเด้อ
กลับไป
แนวอื่นโชว์บ่ได้
อันใต้ดินใต้เดือนลูกไอ้พ่อหมูบ่โซ่ดอกเพราะว่ามันอันบ่ดีครับอันนั้นก็คือสนับสนุนให้เล่นรัฐบาลคือพ่อหมูเล่นอยู่นี่ล่ะเก้าอย่างเดียวครับผมอย่างนี้สามสิบแปดใบเกือบสี่สิบพุ่นล่ะครับผมเออในความคิดพ่อหมูเนาะพ่อหมูก็อยากท่านผู้ชมถือมีไผถือบ่ถือแน่ก็คอมเมนต์มาบอกพ่อหมูแน่เออเลขความฝันพ่อหมูเป็นจังไดมันเข้าคือบ่เข้าอ่าเพิ่นก็ให้เต็มๆเลยครับเก้าเก้า สองสี่เก้าเก้าเก้าครับผมเออเลขความฝันคือแม่หมูวางไหนถ้าเอาไปตีไปเลขถ้าเอาหมุนนี่เลขบ่หลายตัวเลยเนาะ
โอ้ยเราก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าเนาะ
เออแม่นอยู่ดอก
ถ้าเที่ยมันบ่เข้าหมุนหน้าหมุนหลังมันก็เบิดหลายเนาะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ เลขเซียนเหน่งเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเอา
เลขมาเข้ามานะครับเนาะอ่ะ
อันดับแรก สวัสดีก่อนค่ะคุณผู้ชมโอ้ยเมื่อยหลายตำบักหุ่งก็เมื่อยมาเบิดมื้อ
เดี๋ยวพ่อหมูขอตัวแป๊บเดียวครับผมแม่หมู
เอาก็คือบ่มาเว้านำกันโลด
เดี๋ยวพ่อหมูเอาของลงรถก่อนเดี๋ยวคุยกับแม่หมูถ่าได้ครับเด้อเดี๋ยวพ่อหมูมาแป๊บเดียวครับผม
ค่ะคุณผู้ชม เลขมือเอ่องวดนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเลขเซียนเหน่งอาจจะบ่เข้าเนาะค่ะเนาะเลขเซียนเหน่งอาจจะบ่เข้าแต่ก็คือว่านั่นล่ะค่ะคุณผู้ชมมันก็บ่มีผู้ใด เข้าทุกงวดดอกค่ะคุณผู้ชมแต่ส่วนมากเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเพิ่นสิหลุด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 ทุกงวดส่วนมากเนาะค่ะเซียนเหน่งส่วนมากเพิ่นจะเข้าน้อยที่เพิ่นสิหลุดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจั่งใดงวดหน้าแม่หมูก็สิขอตาม เอาเป็นแนวทางมาให้คุณผู้ชมต่อไปเนาะค่ะเนาะ
ครับ ก็ได้เลขเซียนอ้วนมาเนาะแปดสี่กับเขาครับผมก็ได้ซื้อล่างบนกับเขาคือกันแม่หมูซื้อสองคนผัวเมียก็ได้อยู่หลักเก้าแล้วครับผม
ค่ะคุณผู้ชมเลขอาจารย์อ้วนอาจารย์อ้วนนี่ที่แม่หมูบอกนี่เพิ่นเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะคุณผู้ชมเป็นคนอ้วนอ้วนจนได้ชื่อว่าอ้วนอ้วนถึงอ้วน อ้วน เกือบสองร้อยโลค่ะคุณผู้ชมอ้วนน้ำหนักอ่าขาเพิ่นรับน้ำหนักบ่ได้ อ่าได้ยินข่าวว่าเส้น เส้นเอ็นเส้นอิหยังนี่ล่ะเพิ่นมันรับน้ำหนักบ่ได้มันก็เลย เฮ็ดให้ เฮ็ดให้ปวดให้เมื่อยแล้วก็ บ่มีน้ำบ่มีแรงที่สิรับน้ำหนักตอนนี้ก็คือแบบขยับตัวได้แต่ว่าย่างบ่ได้ค่ะคุณผู้ชมก็นอนกินอย่างเดียว แล้วอาจารย์อ้วนนี่เนาะแม่แม่หมูสิขออนุญาตเว้าเว้า ความเป็นไปเป็นมาของเพิ่นให้คุณผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะมันเป็นจั่งซี้ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นย่างบ่ได้ พี่ชายเพิ่นนี่ก็เลยก็เลยไปดูดูดวง ดูดวงให้หมอมอนี่เพิ่น ทำนายว่า มีแนวมาเฮ็ดเพิ่น มี เอ่อ เขาเจ้าเอิ้นอิหยังก่อนล่ะฮึ
อยู่บ้านเขาเอิ้นผีไทยผีฟ้า
บ่บ่แม่นที่แม่เพิ่นว่าน่ะแหม
กันนั่นล่ะผี
มีแนวมาเทียมเพิ่น
เออผีฟ้ามาเที่ยว
มีแนวมาเทียมเพิ่นอ่าเพิ่นสิคุย เพิ่นสิคุยคุยอยู่ตลอดเวลาค่ะคุณผู้ชมถ้าเพิ่นบ่นอนหลับ ถ้าเพิ่นบ่นอนหลับเพิ่นสิคุยอยู่ตลอดเวลาแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้เว้า อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะค่ะเนาะก็บ่แม่นเรื่องแปลกประหลาดแล้วก็บ่แม่นเรื่อง บ่แม่นว่าเพิ่นเป็นบ้ายาบ้าเหล้าบ้ายาเป็นประสาทหลอนเด้ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมบางคนบางท่านก็อาจสิคิดว่าบ่แม่นเป็นบ้ายาเป็นประสาทเป็นหลอนเว้าอยู่ผู้เดียวคือจั่งพวกไอ้หลอนยาบ่แม่นค่ะคุณผู้ชม เพิ่นคล้ายๆกับว่ามีแนวมาเทียมเพิ่นแม่เพิ่นก็เว้าให้ฟังว่ามีแนวมาเทียมเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นแบบละเมอเว้าออกมาละเมอเว้าออกมาหลายเทื่อหลายทีแล้วค่ะคุณผู้ชมที่แม่เพิ่นเว้าให้แม่หมูฟังว่าเพิ่นละเมอละเมอเว้าออกมาเป็นตัวเลข แต่แม่หมูก็บ่ค่อยเชื่อเพราะว่าแม่หมูเพียงแค่คิดว่าเพิ่นนอนหลายเพราะว่าเพิ่นย่างบ่ได้เพิ่นก็นอนอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเบิดคืนเพิ่นนอนหลายฝันหลายแม่หมูก็คิดไปแต่จั่งซี้หลังๆมาเพิ่นให้เลขเข้าตลอด เลขความฝัน เลขอ่าเลขพลั้งปากเว้าคือละเมอเว้าแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้เว้า ก็คือว่ามีแนวมามามาเฮ็ดให้เพิ่นเว้าน่ะค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจั่งใดก็แม่หมูก็สิขออนุญาตตามตามเพิ่นต่อให้เนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นก็ งวดนี้เพิ่นบอกสิบห้า สิบห้าอ่าเลขสิบห้าที่เพิ่นบอกน่ะ บ่เข้าค่ะคุณผู้ชมแต่จะไปเข้าเลขที่เพิ่นละเมอละเมอเว้าบอกแม่เพิ่นว่า แปดแปดสี่เนาะค่ะคุณผู้ชมแม่เพิ่นก็ถือค่ะแม่เพิ่นก็ถือดีใจฮ้องเย้ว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 เลยค่ะเพราะว่าเลขเพิ่นก็บ่หลายตัวเลขสิบห้าตัวเดียวเพิ่นสิบอกเทื่อละตัวค่ะคุณผู้ชมเข้าก็เข้าบ่เข้าก็คือบ่เข้าก็คือพลาดไปเลยคือบ่เฮ็ดให้เราเสียเงินหลาย บ่ได้หลายโตบ่ได้ยายออกไปสะสะเอ่อสะซ้ายไปเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชมก็ เล็กๆน้อยๆก็คือบ่กี่โตน่ะค่ะคุณผู้ชมก็พอตามได้อยู่ค่ะ บ่บ่ถึงกับขนาดหลายเกินไปคือเราซื้อนำบ่ไหวจั่งซี้นะค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวอ่าคลิปหน้าแม่หมูก็สิไปตามต่อให้ว่าเพิ่นอ่าละเมอเว้า บ่หรือว่าเพิ่นฝันบ่หรือว่าเพิ่นบอกตัวใดมาบ่เนาะค่ะเนาะสำหรับเลขคำนวณสูตรของพ่อหมูเนาะค่ะคุณผู้ชม
พ่อหมูน่าสิปล่อยไปครับผมว่าสิหาสูตรคำนวณใหม่ๆมาสิไปศึกษานำอาจารย์เพิ่นเอ่อเดี๋ยวสิไปศึกษานำอาจารย์ผมที่ต้นตำรับเพิ่นเฮ็ดออกมาเนาะก็สิไปขอไอ้ความคิดเพิ่นอีกว่าเฮ็ดสูตรสูตรใหม่นี่มีบ่สิไปถามเพิ่นเนาะสูตรนี้พ่อหมูก็สิตัดไปเนาะเอ่อสำหรับงวดหน้าเนาะเลขเลขที่ของเซียนเหน่งแน่อ่าเซียนอ้วนแน่อาจารย์อ้วนนี่อ่าพ่อหมูกับแม่หมูก็สิติดตามต่อให้เนาะครับเนาะว่าเพิ่นก็เข้าแน่หลุดแน่เป็นธรรมดาเนาะสำหรับเลขความฝันพ่อหมูเนาะก็อยากบอกท่านผู้ชมว่าฝันงวดนี้ฝันคักฝันแน่ครับเป็นตัวแดงจึ้งครึ่งที่บอกมันนะครับฝันว่าแม่ตะเคียนกับกุมารทองนะครับผมเอ่อท่านผู้ชมมีไผถือแน่อ่าคอมเมนต์มาบอกพ่อหมูแม่หมูเอ่ออ่าพ่อหมูแม่หมูอ่าจะได้มีกำลังแรงใจในการทำงานเนาะเอ่อสำหรับคลิปนี้เนาะอ่าทั้งพ่อหมูกับแม่หมูก็สิได้ อ่าบอกท่านผู้ชมว่าถ้างวดหน้าเออ งวดหน้าหรือว่างวดต่อไปถ้าพ่อหมูฝันหรือทั้งมีเลขดีๆตัวดีๆก็สินำมาเสนอให้ท่านผู้ชมอ่ารับรับฟังรับ รับชมครับผมว่า หาแนวดีมาให้ท่านผู้ชมบอกง่ายเนาะเอออยากหาแนวดีมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะขอคิดว่าเป็นแนวทางมันว่าสิตั้งหน้าตั้งตาเล่นอย่างเดียวนะครับเนาะเออก็คือพ่อหมูหลังเฮ็ดงานไปแน่ก็ซื้อไปแน่อ่าตัวได้มักจังอัดแน่นๆคือความฝันนี่ล่ะพ่อหมูก็อัดเต็มที่เลยงวดนี้เรียกว่าอัดมากกับเขาก็เรียกว่าโอเคเลยครับผมงวดพอได้ทุนคืนงวดงวดงวดส้นงวดคือกันงวดนี้ก็สิไปซื้องวดหน้าพุ่นละอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อหมูก็อยากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านส้มตำแม่หมูตกครกนะครับเนาะครับพ่อหมูตกครกเนาะกราบสวัสดีเนาะท่านผู้ชมเนาะให้โชคดีทุกคนคือเก่าแหละครับผมสวัสดีครับ